บรรยากาศเบิ่งท่อใส่แทงน้ำตัวนั้น ใส่นี่ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเช็ควาล์ว ทางใต้สีทอง สีทองเช็ควาล์ว ดินถม โอ้ย เช็ควาล์วน้ำ มีไว้ถ้าติดต่อใส่ทั้งเทิง ถึงท่อเปลี่ยนฝาใหม่ ฝาเก่าออก ดินใส่ร่อง บ้านสวยสง่า เก็บยังบ่แล้ว บรรยากาศตอนเสร็จ บรรยากาศรูปบ้าน หน้าบ้าน ด้านประมาณนี้ ดีบ่ รอบบ้าน ข้างล่างยังบ่ชัดนะครับ รั้วบ้าน รั้วบ้าน กำแพงบ้าน รอบบ้าน นี่คือสภาพด้านหลังบ้าน จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย นอน นอน อันนี้นั่งคุยโทรศัพท์ ใกล้บ่ได้เสียงเพลง บรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้ ไกลๆ อันนี้เป็นรั้วบ้าน กำแพงหน้าบ้าน แบบเป็นลักษณะนะ เส้นนี้ไปบ้านฮ่อง เส้นนี้ไปบ้านฮ่อง นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านกับรั้วบ้านนะครับ บ้านนาทง ลมแฮง ลมแฮงพี่น้อง ก็ฝากคลิปไว้นำนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่จะมิเตอร์ไฟใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ 5/100 แอมป์ มิเตอร์นะครับ รุ่นใหม่นะครับผม มันเป็นมิเตอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่ถ่ายลงมื้อนั้นแหละครับ มาตอนนี้ใช้มิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว ฝากติดตามนำนี้นะครับผม โอ้ ลายตา ลายนำไม้นำเหล็กนี่แหละ นำกำแพงฮั้ว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ